แกจะมีฟ้าขาทีหนาฟาดกระทุกหัวสองเทียสักเทียจากนั้นมดุตแทที่ติดอยู่ต่างภัยก็ล่าหลายออกทันทีขนหน่อยตาแกกตาใสขึ้นทันทีมองเห็นเองทุกสิ่งจับปีหับปีอีกซับ

สิ่งทุกอย่างมันเกิเดขึ้นด้วยความงไหลของกูเดี๋ยวนี้กูมองขึ้นมองฝันเลยการหายไปขึนจป็ตออดไม่ได้กพรน้เมื่อเช้าเลยกูต้องต้นทุนอหน้าให้กูให้ดูให้หต เจ้าผมใจปนีของานจะป็นก็เสื่อมครายออกพักที่เขา่อยเห็นหูตาแดงแดกเกียทันทีไมาตัดเสีย่ได้ตัเปูนับตาีที่นี่เป็ต้นไฟมกปูดันงนุ้ธพ่ทธพุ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 พุทธพุทุกพุาพพพพอ